จะมีพระวิมลญาณมุนี ท่านจะติดตามมหาอ่อนไปเทศทุกที่ทุกแห่ง โดยแบกพระคัมภีร์และสะพายย่ามไปกับมหาสุดใจ จึงเป็นฐานให้ท่านได้ซึมซับสะสมประสบการณ์ในการที่เป็นพระธรรมกถึกตามแบบอย่างครูบาอาจารย์ จนมาเป็นพระนักเทศที่ประทับจิตประทับใจปรากฏทั่วไปในแผ่นดินสยาม
อาจารย์เป็นนักเทศน์ เทศคู่ก็มหาพรหม วัดเกต และมหาสุดใจ วัดมหาวันละปูน เวลาไปเทศหลวงพ่อก็ไปตัวอาจารย์ ต่อมาอาจารย์จิกไปหมด วันหนึ่ง ครูบุญเรืองครูครูเรืองครูอย่าง นิมนต์เทศกู้ แล้วนิมนต์หลวงพ่อไป นึกว่าไปเทศก็ไผ่โหไปเทศกับอาจารย์ <laughs> ที่ ที่เขาไปขยมเคยไปอ่ะ เอาไปเทศกับอาจารย์ว่าตกตกใจ ก็จำเป็นจำใจว่าไว้นะ สมัยนั้นเป็นนิยมเทศคู่ ก็เลยมีนิสัยเทศคู่ มีเทศสองธรรมะสามธรรมะสี่ธรรมะ หกธรรมะก็เคยมี เทศเป็นนั้น หกกษัตริย์ สมมติเป็น จะเป็นนางมัทรี เป็นนางมัทรีเป็น
เมื่อท่านอายุครบ ยี่สิบ ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ณ พัทธสีมาวัดเจดีย์หลวง ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระพุทธิโสพล แหวว วัดเจดีย์หลวง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระญาณดิลก พิมพ์ ธรรมังมัทโล ภายหลังเป็นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน กรุงเทพ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูพุทธิโสพล บุญปัน วัดเจดีย์หลวง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า กุศโล ทางด้านการศึกษาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านสอบนักธรรมชั้นตรี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรียนบาลีไวยากรณ์ ณ สำนักเรียนวัดเจดีย์หลวง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านสอบได้นักธรรมชั้นโท ณ สำนักเรียนวัดเจดีย์หลวง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านได้ย้ายไปเรียนที่วัดบรมนิวาส กรุงเทพ สอบปริญญาธรรมสามประโยค ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ท่านสอบได้นักธรรมเอกและปริญญาธรรมสี่ประโยค พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านได้ย้ายกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเจดีย์หลวง แต่กลับไปสอบปริญญาธรรมห้าประโยค ได้ที่สำนักเรียนวัดบรมนิวาส หลังจากนั้นท่านได้พยายามลงไปสอบปริญญาธรรมหกประโยคที่กรุงเทพอยู่หลายปี แต่ไม่ได้ เนื่องจากในสมัยนั้นเป็นช่วงสงครามโลก เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคนานับประการ ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เวลาลงไปสอบกรุงเทพต้องนั่งรถไฟ ช่วงจะข้ามสะพานบ้านดารา พิษณุโลก เป็นช่วงสงครามโลก ญี่ปุ่นบินมาทิ้งระเบิด ต้องลงจากรถไฟวิ่งเข้าไปหลบในป่า พอเครื่องผ่านไปก็พากันออกมา บางครั้งต้องนอนพักค้างระหว่างทางที่สถานีรถไฟพิษณุโลก ท่านเล่าให้ฟังว่า บางทีมัวแต่คุยกันเพลิน พอรถไฟออกต้องวิ่งกัน มีอยู่ครั้งหนึ่ง วิ่งไปเตะปี๊บน้ำตาล ขาแทบหัก เพื่อให้ทันรถไฟ ท่านเล่าให้ฟังว่า ตอนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ท่านอุปสมบทแล้ว ท่านก็ไปสอบปริญญาธรรมสามประโยค กับเพื่อนอีกสององค์ พระพิมพ์กับสามเณรทองอิน ปรากฏว่าเพื่อนทั้งสองสอบได้ ส่วนท่านสอบตก จึงคิดจะลาสิกขา แต่เพื่อนท่านทั้งสองก็บอกไม่ยอมให้ลาสิกขา ถ้าลาก็จะลาด้วยกัน ท่านก็เป็นห่วงเพื่อน เสียดายว่าเขาสอบได้จะมาลาสิกขาทำไม
ก็เสียดายเพื่อนนะ
เสียดายเพื่อนไปจากเพื่อนซึก
ก็เลยลงมาอยู่กรุงเทพ
เสียดายอนาคตของเพื่อน <laughs> เสียดายอนาคตของเพื่อน
นำฝากไปอยู่กับมหาทองดำ ซึ่งเป็นปริญญาธรรมเจ็ดประโยค ต่อมาเป็นพระธรรมดิลก ท่านจึงสอบได้ปริญญาธรรมสามประโยคในปีนั้น พระเดชพระคุณท่านดำรงความเป็นผู้เห็นอกเห็นใจคนอื่น คิดถึงคนอื่นอยู่เสมอ เอาประโยชน์ผู้อื่นเป็นที่ตั้งมาตั้งแต่เป็นพระใหม่ๆ ท่านเล่าให้ฟังถึงมหาทองดำ ท่านเป็นคนเจ้าระเบียบ ประหยัดมัธยัสถ์ละเอียดถี่ถ้วน ท่านจะสอนว่าทำอะไรให้ได้สองอย่างในเวลาเดียวกัน เช่น เวลาท่านมหาทองดำจะส่งน้ำ ท่านจะต้องหิ้วถังน้ำไปอาบใต้ต้นไม้ ขณะที่ท่านอยู่กับมหาทองดำ พระเดชพระคุณหลวงพ่อรู้สึกอึดอัด การต่อเมื่อภายหลังมาทำงาน มาบริหารคน จึงรู้สึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์ที่ได้แนะนำสั่งสอนเอาไว้ดี
เพราะว่าอยู่กับท่านรู้สึกอึดอัด
อึดอัดเลยเนาะอึดอัดเลย
ต้องมาต้อง
ประหยัดแกเนาะ
ต้องคอยระวังมัดยัดทุกอย่างเลย
อืมประหยัดทุกอย่าง
แต่มาภายหลังก็รู้คุณ
ลูกคุณเนาะ
เมื่อท่านสอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยคแล้ว ท่านก็ได้ทำหน้าที่ครูสอนนักธรรมและบาลี ถ่ายทอดวิชาความรู้แก่ศิษย์ จนได้เป็นครูใหญ่ในโอกาสต่อมา หลังจากนั้นท่านก็ได้สอบปริญญาธรรมหกประโยคอยู่ปีสองปี เมื่อไม่ได้ท่านจึงหยุดสอบ เพราะภารกิจการงานที่ท่านรับผิดชอบมีมากมาย ประกอบกับช่วงนั้นเป็นช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านจึงเอาเวลาทั้งหมดทุ่มเทกับการอบรมพระสงฆ์สามเณรและบริหารพระศาสนาอย่างเต็มที่ เมื่อปฏิบัติหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ท่านได้รับแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์พัดยศดังนี้ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรในราชทินานามที่ พระครูวินัยโกศล ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญประเรียนในราชทินานามที่ พระวินัยโกศล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ในราชทินานามที่ พระราชวิญญาภรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพในราชทินานามที่ พระเทพกวี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ในราชทินานามที่ พระธรรมดิลก
เสียใจจำเป็นต้องทน อยู่ไปอยู่เพื่อน้ำใจ
อาตมาภาพ พระครูสุขุมบุญญวัฒน์ เจ้าวาดวรนายานสังวรารามปัจจุบัน ในอดีต อาตมาภาพกับผมได้มาอยู่ที่ วัดเจดีย์หลวงวรวิหารนี้ เมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้ามาได้เป็นสามเณร หลวงพ่อเดชพระคุณหลวงพ่อได้อยู่ที่คณะหอธรรม ตอนนั้นราชนามเป็นพระวินัยโกศล ท่านได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อท่านเป็นเณรอยู่ไปเทศธรรมกับครูบาอาจารย์โดยเฉพาะ ท่านหลวงปู่ท่านมหาอ่อน ท่านอาจารย์อื่นๆท่านอย่าแบกคัมภีร์นำหน้า แล้วก็ท่านอย่าฟังอาจารย์เทศธรรม กันสองธรรมาสสามธรรมาส อุปนิสัยของพระเดชพระคุณของหลวงพ่อนี้ท่านได้สั่งสมมานานแล้วท่านก็ตอนหลังๆมานี่ท่านก็กลับเป็นพระนักเทศ พระนักเทศในวัดเจดีย์หลวงจะล้อเล่นเป็นคำล้อเล่นให้หลวงพ่อว่า ไปไปมามาปลัดเกตนักเทศมหาจันทร์นะ อันนี้หลวงพ่ออ่าเขาเล่าให้ฟังก็สมอย่างที่ว่าหลวงพ่อเป็นพระนักเทศ เทศสองธรรมาสสามธรรมาสจนถึงไปเป็นพระ พระเทพกวีท่านจึงได้พัก เทศสองธรรมาสสามธรรมาสอันนี้ก็เพราะความชราภาพการงานต่างๆหน้าที่การงานท่านก็ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นผู้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นรองภาคเป็น เป็นเจ้าคณะภาค ราฐานันดรของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเริ่มตั้งแต่เป็นพระวินัยกุศลเป็นพระราชวินยาภรณ์เป็นพระเทพกวีพระพระธรรมดิลก แล้วก็ สุดท้ายนี่ได้เป็นรองสมเด็จคือพระพุทธพจนวราภรณ์
ผม ชื่อนายอินเนศแสงทองเป็นผู้ใกล้ชิด ของหลวงพ่อคนหนึ่ง พ่อของผมเป็นน้องแม่เปิ้นพอดีแม่ผมเสียแม่หลวงพ่อเอาผมมาเลี้ยง เลี้ยงและอยู่ด้วยกันมา พอดีผม เรียนหนังสือพอถึงประถมสามผมก็ได้มาอยู่วัดหลวงพ่อที่วัดเจดีย์หลวงนี่ ตั้งแต่เปิ้นเป็นมหาจันทร์อยู่ ผมก็ได้อยู่ใกล้ชิดแล้วก็ได้ เรียนหนังสือจนจบมัธยมปีที่หก แล้วก็ออกไปทำงาน อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแล้วก็ <coughs> ได้ไปตั้งรกรากอยู่ที่ บ้านตาแปนี่แล้วมีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อเสมือนหนึ่ง จะว่าน้องกันได้หรือว่าจะลูกพี่ลูกน้องกันได้เพราะว่ามีความใกล้ชิด สมัยนั้นหลวงพ่อ เป็นนักเทศน์ ต้องออกไปเทศน์ตาม <coughs> งานศพงานวัดเทศสองธรรมาสสามธรรมาสแม้กระทั่งเก้าธรรมาสหลวงพ่อก็เทศมาแล้วซึ่งสมัยนั้นพระติมาเทศในส่วนมากเป็นได้ประเรียนมาจากกรุงเทพ นะหลวงพ่อ เพียงแต่เป็นพระประเรียนมหาประเรียนห้าประโยค ก็สามารถเทศร่วมได้ ตอนหลังมาหลวงพ่อก็มีงานนัก <coughs> หมายความว่าออกสอนหนังสือพ่องแล้วก็ สนทนาธรรมระหว่างคนกับฆราวาสซึ่งคุณสุวรรณกิจธรรม ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าแม่ฮ่องสอนได้ร่วมงานกันและมาตั้งโรงเรียนเมตตาศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลที่แบบมีได้เก็บค่าเทอม และตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสอง เป็นต้นมาจนกระทั่ง ขณะนี้ มีนักเรียนที่จบออกไปก็หลายรุ่นจนได้เป็น ได้ออกทำงานก็มีตำแหน่งที่ <coughs> สูงขึ้นก็มีอยู่หลายคนฮะ แล้วตอนหลังหลวงพ่อก็ ไปออกไปอยู่วัดป่าดาราภิรมย์ซึ่งตอนนั้นวัดป่าดาราภิรมย์ขาดเจ้าวาด มีปัญหาเรื่องภายในวัดคือหมายความว่าเป็นที่ ซ่องสุมของ หมู่ ไอ้ <coughs> เล่นการพนันพ่องสูบฝิ่นกัญชาเพราะมันติดค่ายดารารัศมี หลวงพ่อก็เลยรับอาสาไปอยู่ แล้วก็เลยไปสร้างถาวรวัตถุขึ้นจนเจริญขึ้น ตามลำดับ จนกระทั่งบัดนี้วัดป่าดาราภิรมย์ ได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัด <coughs> วัดหลวงหรือวัดไอ้ อันนี้ จนกระทั่ง <coughs> เจริญมาแล้ว ผมก็ยังได้มาปฏิบัติหลวงพ่ออยู่อยู่ จนกระทั่งบัดนี้
ตำแหน่งหน้าที่การงานทางพระศาสนา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้รับแต่งตั้งเป็น คณะกรรมการสงฆ์ประจำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ธรรมยุต ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระวินัยธรชั้นต้นภาคห้า เขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นเจ้าคณะธรรมยุตผู้ช่วยจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เป็นประธานกรรมการมูลนิธิเมตตาศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นรองเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นครูใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา โรงเรียนสามัคคีวิทยาทาน วัดเจดีย์หลวง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นประธานกรรมการมูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นประธานกรรมการส่วนภูมิภาค ห้า สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ฝ่ายบรรพชิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ธรรมยุต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ